เป็นครูด้วยใช่ไหมครับลูกใช่ไหมเป็นครูเป็นสอนสอนด้วยใช่ไหมครับ อ๋อเรียนนะนั่นรู้รู้แล้วแหละไม่จะถามว่าเวลาลูกศิษย์
ตัวเขาเองเลยใช่ไหม
อ๋อ อ๋อตัวเองใช่ไหมครับโอเค นึกว่าเป็นมีอ่าต้องมีไปสอนดนตรีพิเศษด้วยแล้วเด็กเด็กเด็กน้อยอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยสนใจดนตรีอ่ะพูดรวมๆแล้วกันเนาะสำหรับ คนน้องๆที่แบบว่า ยังไงนะไม่ไม่ไม่ค่อยสนใจดนตรีหรือว่าไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยครับอาจารย์ อ่า ของการเป็นนักดนตรีคือ inspiration นะครับแรงบันดาลใจนั่นเองนะครับ พี่โก้มีโอกาสได้ฟัง พี่โก้มีโอกาสได้ฟัง อาจารย์ธนิสร์ศรีกลิ่นดีเล่นตั้งแต่สมัยพี่โก้หัดเล่นดนตรีใหม่ๆนะครับ เป่าขลุ่ยเพลง Made in Thailand โอ้โหทำไมมันมันเป็นขลุ่ยที่แบบมหัศจรรย์มากทำไมเป่า พริ้วไหวขนาดนั้นแล้วก็มันฝรั่งมากมันเท่มากๆนี่คือแรงบันดาลใจละ ก็ไปเป่าขลุ่ย recorder อาจารย์ผมเรียนมหนึ่งจำได้แล้วก็ เรียนวิชา recorder แล้วก็หัดเป่าเพลง Made in Thailand เป่ากันทั้งห้องครับ
อือฮึ
เป่าได้เป๊ะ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 แทบจะทั้งห้องเพราะว่าเราแกะเพลงมาแล้วก็ไปบอก อันนี้คือแรงบันดาลใจละต้องหาตรงนี้ให้เจอก่อนนะครับหาแรงบันดาลใจให้เจอผมพี่โก้เจอวันนั้นเจอขลุ่ยของอาจารย์ธนิต เจอบทเพลงพระราชนิพนธ์แกะเพลงพระราชนิพนธ์นี่ก็เกิดแรงบันดาลใจเช่นกันนะครับแล้วก็ วิธีการฝึกซ้อมอย่างที่บอกว่าไม่ตึงจนเกินไปบางทีก็หาวิธีผ่อนคลายบ้าง นั่ง ผ่อนผ่อนคลายนะคือว่าไม่ได้ไม่ได้เล่นดนตรีแล้วก็เครียดซะจนเกินไปนะครับแล้วก็คุยกับเพื่อนแลกเปลี่ยนทัศนคติกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะ ไม่เบื่อนะครับอันนี้เป็นมุมมองของพี่โก้นะครับอาจารย์ว่าไงบ้างครับ
ดีก็พูดไปหมดแล้วคือ คือคนที่เบื่อนั้น ต้องคือดนตรีมันต้องให้ความสุขกับคนอื่นๆแล้วก็ตัวเราเองด้วย เริ่มต้นที่ตัวเราเองนี้ต้องมีความสุข ทำกันถ้าเบื่อเนี่ยต้องหาหาเพลงที่เราชอบมาเล่น
อ่าอ่าอ่า
เพลงที่เรารักเราชอบเราโปรดเพลงไหนที่ที่บอกว่าเป็นแรงบันดาลใจของใครก็แล้วแต่เอามาเล่นให้มันให้มันเกิดความสุขกับตัวเอง
ครับผม
คนที่เบื่อรู้สึกเบื่อท้อแท้เพราะว่าฝึกแต่สเกล
อืม
ฝึกแต่อาเพชิโอฝึกแต่อยู่อย่างเงี้ยในตำราเปิดบทอีทูต่างๆฝึกอยู่ดังนั้นแล้วจะเครียดมันนั้นช่วงเวลา relax ต้องมีเราต้องมีเว้นไว้ครูเองก็มีพอพอพอฝึกไปเนี่ยทุกทุกวันนี้ก็ต้องใช้อย่างงี้ต้องเล่นเพลงที่เราชอบอะ
อ่าอ่า
เออหรือเราจะอยากจะใช้สเกลนี้เราก็ สร้างของเราขึ้นมาเป่าเพราะๆให้ตัวเองมีความสุขด้วย จำไว้เลยทำอะไรไม่มีความสุขแล้วอย่าทำสมัยที่สอนดนตรีอยู่นั้นน่ะสมัยที่ครูสอนนั่น
ครับ
คนไหนพอจะจบ จะขึ้นปีสองระดับคบเนี่ยสี่ปีเนี่ย สอนอยู่เนี่ย ถ้าปีหนึ่งร้อง scale major ไม่ได้ให้ย้ายไปเรียนเอกอื่น โอ้โหโกรธครูน่าดูตอนนั้น พอเขาจบมาแล้วเขาถึงได้รู้เขาเข้ามา เพราะว่าถ้าถ้าร้อง major scale ไม่ถูกเนี่ยไปไม่เป็นแล้ว เรียนดนตรีไม่ได้เพราะนั้นไปพูดที่ไหน จะย้ำว่าคนที่เรียนดนตรีต้องรู้ต้องฟังให้เป็น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดที่ major scale นั้น ทั้งขั้นคู่ทั้งอะไรต่ออะไรทุกอย่างเลย major minor ก็อยู่ในนั้นทั้งนั้นขั้นคู่ เพราะนั้นถ้าใครร้องตรงนี้ไม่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 ถูกต้องไม่ตรงมันก้าวต่อไปไม่ได้ ดนตรีไม่ใช่ให้เพียงแต่นิ้วหรือลมพาไปเท่านั้น สิ่งอย่างอื่นมันมีอีกเยอะที่อย่างที่ได้พูดไปเพราะนั้นต้องฝึกด้วย ear training เราต้องฝึกและต้องฝึกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบ้านเราไม่ได้เน้นย้ำกัน เพราะนั้นเราต้องเล่นให้รู้ แล้วฟังคนอื่นรู้ด้วย เอาเฉพาะแค่ในวงเราเนี่ยสมมติสี่คนห้าคนเนี่ยเราต้องรู้กันทั้งหมดนะครับ ฝึกต้องรู้ด้วยกัน แล้วก็มีความสุขด้วยกัน ไม่ใช่เล่นเล่นไปแล้วทะเลาะกัน มีไหมเฮ้ยเล่นโอ้นี่ปัดเราต้องมาคุยกัน เรากรุ๊ปกันให้ดี นี่มันจะมีความสุข แล้วจะไม่เบื่อ แล้วจะไม่เครียดนะครับก็
ครับผมก็